เราขอแม่
ไม่ได้ลูกให้ตาขออย่าแย่งกัน
โอ้ยอย่าแย่งกัน
พอมือมือมือ
โอ้ยมันมันค่อยจูดให้มันมัน
คุณอย่าแย่ง
อย่าแย่งคุณอย่าแย่ง
คุณ
แม่หนูเข้าไปในนี้ก่อนนะ
คุณอย่านะ
โอ้ยมันสีมือหลงเอามาเอาไม่อยู่น้ำพอก่อนอยู่น้ำพอก่อนมึงไว้ไว้โอ้ย
พ่อมาอยู่ในนี่โคตรตายเลยเข้าไปกันเลย
โอ้ยน้องสีมือนะอ้อมมือหัวบานนี่ตำน้องร่ม
เออ
คุณจะตำน้องร่มเด้อ
แม่ทำพญานาคทำไมมันเล็กจัง
นู่นข้างในอ่ะ เป็นลานกว้าง
ฮะ อะไรนะแม่
ข้างในกว้าง
ข้างในไหน
นู่น
ฮะ
นู่น
นู่นพระเจ้าเคยเข้าไปแล้ว
เดินเข้ามาเลยนะคะ บูชาขันครูตรงเต็นท์นะคะ ตรงป้ายสีแดงๆนะคะหนึ่งคนต่อหนึ่งขันครูนะคะ เสริมดวงเปิดดวงนะคะญาติโยมท่านใดมีจุดประสงค์อยากจะเสริมดวง บูชาขันครูตรงเต็นท์ด้านโน้นนะคะ
คุณอย่าออกไปนะจุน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 
ญาติโยมท่านใดมีจิตศรัทธาขอเชิญร่วมทำบุญต่อยอดพระป่าลอยฟ้าเทคอนกรีตนะคะร่วมสร้างถนนหนทางเข้ามาทำบุญวัดภูยอดรวยนะคะ เพื่อให้ญาติธรรมทุกคนทุกท่านได้เดินทางสัญจรไปมาสะดวกราบรื่นนะคะ ในการสร้างถนนเข้ามาทำบุญในวัดนี้มีประโยชน์และอานิสงส์สูงมากนะคะ
คุณน้องจะเปียก